ทำข้อเสนอ Unit Link นะคะ ก็ให้มาตรง Unit Link ตรงนี้ค่ะทำ ประเมินความเหมาะสมในการลงทุนให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะเนี่ยจะได้รู้ถึงความเสี่ยงในการยอมรับ ของคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้ารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะ ก็จะมีแบบจัดพอร์ตด้วยตนเองแล้วก็แบบสำเร็จรูปที่ เอ เอ คิดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ยกตัวอย่าง พี สิบ ค่ะ ก็ตกลงเลือกไปนะคะ ใช่ไป แล้วก็ต้องกดตรง Fund Fact Sheet นี้นะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ได้ดูก่อนนะคะ คุณให้ให้คุณลูกค้าเข้าใจก่อนว่าแต่ละกองทุนเนี่ยลงทุนอะไรบ้างนะคะ กอง พี สิบ เนี่ยอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง เจ็ดจุดสี่สอง นะคะ ค่าความผันผวน สิบจุดสามเจ็ด วิธีการทำคำนวณก็ดูเองหรือค้นคว้าต่อเองนะคะ ตัวอย่างว่าจะทำข้อเสนอ เอ เอ อิสระพัฒน์ของเด็กหญิง สอง ขวบค่ะ ค่าชดเชยรายวันวันละ หนึ่งพัน บาทก็เลือกเป็น ยู ดี อาร์ เพื่อให้เบี้ยคงที่ เพราะว่าถ้า พี พี อาร์ คือเบี้ยทั่วไปเบี้ยที่ไม่คงที่ค่ะ แล้วก็เลือก หนึ่งพัน นะคะ เพื่อนๆนะคะ ต้องการรู้ว่าอุ้ยแบบประกันค่ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยมีคุ้มครองยังไงก็สามารถกดตรงเครื่องหมายตกใจหรือคำถามเมื่อกี้อะค่ะ เข้ามาไล่ดูได้ได้เลยนะคะ ว่าก็สามารถอ่านให้ลูกค้าฟังได้เลยนะคะ ตามแผนที่เราเลือกให้คุณลูกค้านะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แล้วแสดงผลประโยชน์ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาสรุปผลค่ะ ตัวอย่างเนี่ยก็คือชำระเบี้ยตั้งแต่สองขวบ แล้วก็ไปจนถึง ตลอดชีวิตเลยนะคะ สีเหลืองคือมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่บริษัทเอาไปซื้อกองทุนรวมให้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วกองทุนรวมที่ แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ แต่อัตราผลตอบแทนที่ให้ดูคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ให้ดูค่ะ ถ้าอายุ หกสิบ นะคะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ ก็อาจจะได้ถึง สาม ล้านกว่านะคะ สีเขียวคือเบี้ยประกันที่คุณลูกค้าจ่ายไปคือ เก้าแสนหกพันสองร้อยสี่สิบ ค่ะ สีแดงคือความคุ้มครองชีวิต ความคุ้มครองชีวิตเนี่ยจะ เริ่มต้นที่ เจ็ดแสนสอง ค่ะ แล้วรวมกับเส้นสีเหลืองคือ สาม ล้านกว่า ถ้าไม่มีการถอนเงินเส้นสีเหลืองออกไปใช้ก็จะ คืนเส้นสีแดงนี้ให้กับผู้รับผลประโยชน์ค่ะ เส้นสีฟ้าเนี่ยจะคุ้มครองกรณีพิการทุพพลภาพด้วยนะคะ คือไม่ตายเลี้ยงไม่โตก็ให้ไปก่อน เจ็ดแสนสองหมื่น ค่ะ แต่ตัวประกันชีวิตอีก เจ็ดแสนสองหมื่น ก็ยังอยู่นะคะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองก็ยังอยู่ค่ะ คือลูกค้าก็สามารถที่จะเก็บกินไปยาวๆได้นะคะ กรณีถ้าคุณลูกค้าเนี่ยจะชำระเบี้ยให้กับลูกสาวนะคะ แค่ ยี่สิบ งวด ก็คือชำระถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ แล้วอายุ ยี่สิบสอง เนี่ยก็หยุดชำระนะคะ ยืนยันอย่างนี้นะคะ หยุดชำระเนี่ยความคุ้มครองอะค่ะ ก็ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อายุ หกสิบ ก็ยังมีความคุ้มครองจาก สาม ล้านเหลือล้านสี่ค่ะ โดยที่ไม่จ่ายเบี้ยนะคะ ก็คุ้มครองให้ได้ถึงอายุ เก้าสิบเก้า เลยนะคะ มีเงินเหลืออีกประมาณ สองล้านเจ็ด อันนี้คือกรณีไม่มีการถอนเงินออกมาใช้เลยนะคะ ถ้าระยะแรกๆเนี่ย มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าระหว่างทางตลาดผันผวนไง อย่างปีที่แล้วก็โควิด ปีนี้เศรษฐกิจก็รุ่มๆดอนๆ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างช่วงน้ำท่วมอ่ะ หุ้นก็ตกใช่ไหมคะ เศรษฐกิจก็แย่อย่างเงี้ย แต่ว่าโอกาสที่เศรษฐกิจแย่มันน้อยไงคะ จากสถิติของตลาดหุ้นที่เขารีเสิร์ชมานะคะ แล้วก็จากที่ข้าเจ้าเทรดหุ้นเองด้วยนะคะ ที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่จ่ายเบี้ยแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มถอนเงินปีละ หนึ่งหมื่น บาท ถอนปีละหมื่นตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง นะคะ คือจ่ายเบี้ยเนี่ย จ่ายเบี้ยถึง ยี่สิบ งวดไม่จ่ายแล้ว อายุ ยี่สิบเอ็ด ไม่จ่ายแล้ว แล้วก็เริ่มถอนเงินนะคะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ค่ะ ลูกอายุ ยี่สิบสอง ก็ถอนเงินถอนเงินไปเรื่อยๆนะคะ ความคุ้มครองก็ยังอยู่ถึงอายุ เจ็ดสิบเก้า เลยค่ะ ก็คือมีชดเชยรายวันให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็มีความคุ้มครองชีวิตให้ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองก็ยังอยู่ หรือไม่จ่ายเบี้ยเลยนะคะ แล้วก็จะกลับมาจ่ายต่อก็ได้เช่นกันนะคะ หรืออายุ ห้าสิบห้า ค่ะ คุณลูกค้าอาจจะลดความคุ้มครอง คือตอนนั้นลูก ลูกของคุณลูกค้าอายุ ห้าสิบห้า นะคะ เขาก็ลดความคุ้มครองเหลือ หกหมื่น ค่ะ พอลดความคุ้มครองเหลือ หกหมื่น ความขายเบี้ยเลยนะ เนี่ยค่ะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนขึ้นเป็น สอง ล้านกว่าเลยนะคะ จากที่เหลือ สองหมื่น กว่า คือ เอ เอ Unit Link เนี่ยมันดีตรงที่ว่าปรับเปลี่ยนความคุ้มครองระหว่างทางได้นะคะ หรืออายุสัก สี่สิบ ลดความคุ้มครองลงเหลือ สี่แสนนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ลดความคุ้มครอง เหลือ หกหมื่น อายุ สี่สิบ ลดความคุ้มครองเหลือ สี่แสน อายุ ห้าสิบห้า ลด ลดความคุ้มครองเหลือ หกหมื่น นะคะ ความคุ้มครองเนี่ยค่ะ ก็ยังต่อไปได้นะคะ ก็จะทำให้มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนของคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เพิ่มเป็น สาม ล้านกว่าจาก สอง ล้านกว่านะคะ เงินก็เพิ่มมาอีกเกือบล้านเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าลด ลดเส้นสีฟ้าลดความคุ้มครองแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเพิ่มได้อีกเลยนะคะ สมมติว่าตอนนี้ลดเหลือ หกหมื่น ความคุ้มครองก็เหลือแค่ หกหมื่น นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองของคุณลูกค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ